สวัสดีครับ วันนี้น้องชายมินจะมาทดลองกันมีน้ำโค้กกับมันทอด
แล้วทำยังไงทำยังไง
อัมอัมอัมน้ำทอด vs มันทอดมามาเปิดฝาให้หน่อย
อ่าแบบยาก
อัมอัมอันอันนี้เป็นรสอันนี้เป็นแบบธรรมดา
แล้วใส่ยังไง เอาแก้วมาใส่หรือว่ายังไง
ก็ก็ใส่ในนั้นไง
อัม
ใส่ใน
อัมเขา
ใส่ใน
ขวดเลย
ใส่แบบนี้
ขวดเลยใส่ในขวดเลย
อ่าน้ำเปิดบิด
เปิดดีไป
อ่ะ
เปิดเสื้อแล้วนะ
บิดน้องบิดอีกรอบนึงนะเออ
ได้แล้วได้แล้วชึบ
เราจะเกิดอะไรขึ้น
แล้วมามาแกะมันทอดด้วยนะช่วยแกะด้วยมันทอด
อ่า
มันทอดมันต้องแกะกับมือ มามา
เอาใส่กี่เม็ด
อัมอัมสามเม็ดครับ
ใช่เหรอสามเม็ดเหรอ เฮ้ยขึ้นมาแล้วไม่นะ
เฮ้ ย โอ้ยไฟมือโอ้ย้
โอ ย
เป็นจริงนะครับโอ้ย
ขึ้นไปเม็ดเดียว สู้ขึ้นมาเลย
เดี๋ยวใส่อีกเป็นหนึ่งที่ว่าจะเป็นยังไง
เออเดี๋ยวหกหมดหกหมดแน่เลย
เม็ดหนึ่ง เม็ดหนึ่ง
มันเป็นปฏิกิริยาทางเคมีครับ
แกะแล้วแกะออกมาแล้วก็ใส่ก็ได้ ใส่กับมือก็ได้
อ่า
เข้ายัง
อีกลูกหนึ่ง
หยุดแล้ว
ลองใส่ลองหนึ่ง
โอ้ยเข้าอีกเข้าอีกเข้าอีกลองดูใกล้ๆครับ
ใส่อีกใส่อีก
หมดแล้ว
เนี่ยแล้วทำไม
มันไม่ฟู่เลยลูกลูกแรกมันฟู่
ต้องใส่เยอะๆเอา
อัน ต้องใส่เยอะๆเลยครับ ว่าจะฟูครับลูกที่หนึ่งครับ
ใส่เลย เอา
ไม่มีปฏิกิริยาเลยเม็ดสองเม็ดสาม
ไม่ซ่าซ่ามันหมดแล้วซ่ามันหมดแล้ว
เออ ความซ่ามันหมดแล้วมันเปิดขวดนาน โอเค
นี่นี่มีอีกขวดนึงอ่ะขวดนึง
สรุป
เฮ้ยมันฟูแล้วมันเริ่มฟูแล้ว
อ่า
พูดอะ
ไม่ฟู่เลย
มันมีอีกขวดนึงไม่ใช่เหรอป้าป้าซื้อสอง
ความซ่ามันหมดแล้ว เพราะว่า
ป้าป้าซื้อสองขวดไหนอีก
ฟอง
มันมี
ขวดนึงไหน
มันเยอะเกิน
แก๊สอ่า ฟองมันหมดแล้ว ความซ่ามันหมดแล้วแก๊สมันหมดแล้ว
ไหนอ่ะอีกขวดนึงอยู่ไหนอ่ะโค้กอีกขวดนึงอยู่ไหน ซื้อมาสองขวดเออนั่นน่ะ
เอาพอแล้วคลิปนี้พอแล้ว
อ่ะแกะ
พอแล้ว
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบายฝากติดตามน้องชมินด้วยนะครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย